HappyGachaDay
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม AFK Journey อีกแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในคลิป HappyGachaDay กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็นวันที่ หก เดือน เก้า นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวตู้ใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับ แต่ว่าตู้เนี่ยเข้ามาจะเป็นตัวสีม่วงนะฮะ แล้วก็ระยะการเวลาที่เข้ามาก็คือ หลังจากที่มิโคลาเข้ามาเนี่ย อีก สอง อาทิตย์ตัวนี้เข้ามานะครับ ซึ่งมันบีบถี่เข้ามาเรื่อยๆ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวม่วงตัวแรกที่เป็นตู้เพิ่มเรทนะครับ แล้วก็ในการสรรหาเนี่ยเขาการันตีให้ สี่สิบ ครั้งนะครับ ก็จะได้เลนยานะ ผมเรียกเลนยาแล้วกัน เพราะเขาเขียนว่าเลนยาเนาะ เลนยาน่ารักดี ก็เลนยาเนี่ยได้ แปด ตัวเลยนะครับในการสุ่ม แต่ถ้าเป็นตัวทองเนี่ยมันจะได้แค่ตัวเดียวนะครับ ในคลิปนี้เราจะลองมาสุ่มตู้เลนยากันนะครับ เรามาดู rate เนาะ rate จะเท่ากันเลย เท่ากับตัวสีทองก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันเป็นสีม่วงเนาะ เราให้แปดไงเดี๋ยวก็ ลุยกันเลยนะครับ ตัวละครตัวนี้คร่าวๆก็คือเป็น Assassin นะครับ เผ่า Wider นะครับ เป็นเผ่าเผ่าพืชเนาะ โอเค ผมมีอยู่ สามใบนะครับ เดี๋ยวก็ซื้อเพิ่มเข้าไปเลยนะครับ ก็ สามสิบ สามพัน นะครับ ต่อ สิบ ครั้ง ในคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าออกก็จะหยุดเลย ถ้าไม่ออกก็จะสุ่มจนกว่าจะได้ แปด ตัวแล้วก็จบเลยนะครับ เอาไม่ออกครับ อ่า ได้แค่หนึ่งม่วงนะฮะ ครั้งต่อไปก็เป็น สามพัน แล้วเนาะ โอ้ย คือถ้าจบการันตีก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่าครั้งนะครับ ผม สามสิบเจ็ด ใบเนาะ การันตี ขอออกก่อนนิดนึงก็ยังดีนะ โอ้ไม่ออกเลย ความจริง สามเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่า โอเคนะ อยู่ที่เรทโอเคเลย สาม สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอาละฮะ ตอนนี้ก็เหลืออีก แปด ครั้งก็การันตีเลยแล้วกันนะครับ ผมสุ่ม สิบ ครั้งไปเลยเนาะ ก็อีก สามพัน เพชรนะ ไปจบที่การันตีกัน เฮ้ย ทอง แต่มันเป็นสี เออ ไม่ ไม่ทองสิ ใช่ ลืมไป มันเป็นตัวม่วง เออ ผมก็เล็งหาตัวทองตั้งแต่ตอนเปิดครั้งแรกนะฮะ มาแล้วนะครับ อ่า จับตอนให้ดีข้าจะแสดงฝีมือให้ดูนะครับ อ่า ได้มาหนึ่งตัวนะฮะ เออ ได้มาแปดตัวไม่ใช่ดิ ใช่ไหม หนึ่งแล้วก็อีกเจ็ดนะครับ แปดตัวเนาะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย